กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ณจุดบริการนี้ด้วยค่ะ If you have just returned or travel in country.
มาตั้งแต่ใน อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่ว่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ
ให้จะเดินได้ทั่วไปสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สีเหลืองจะเป็นรถเข็นนั่งรถเข็นนอน สีแดงจะเป็นกลุ่มของ stat ก็คือ เราใช้บริการคนไข้อายุ70 ปีขึ้นไปแล้วก็เด็กต่ำกว่า2 ขวบแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและ
เอาเป็น sample ก่อน
เชิญหมายเลข
นะครับโดยที่ไม่ต้องสัมผัสอะไรในโรงพยาบาลเลยนะครับก็คือเป็น นะครับยกเว้นบางท่านเท่านั้นเองนะว่าในเรื่อง
จะได้เจาะเส้นเลือดง่ายขึ้นไง
อย่างนี้ถ้าเห็นอย่างนี้คือเจาะเส้นไหนคะ
ก็คือเส้นที่มีเส้นทึบอะค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้เส้น
ในราวได้เลย ก็จะส่งเข้าเครื่อง APE ไปยังเครื่องอัตโนมัติของฝั่งนู้นค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้พอเข้า
ช่วงแรกๆมี
อันนี้เป็นกระสวยที่มาจากฝั่งยุโรปอันนี้สำหรับในการส่งหลอด
ครับ ครับผม กำลังเดินทางผ่านมานะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่เครื่องปั่นนะครับ ตอนนี้จะมีการจับและเพื่อนำเข้าสู่เครื่องปั่น
ในระบบของห้องปฏิบัติการสมัยใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกนะครับในประเทศไทยในเรื่องของ Total Lab Solution นะครับ ซึ่งเป็น automatic ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนเมื่อเจาะเลือดเสร็จนะครับ ได้รับหลอดเลือดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถตรวจวิเคราะห์แล้วก็ออกผลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็นที่แรกของประเทศไทยแล้วเนี่ยเรายังมีความภูมิใจนะครับ ที่จะทำให้อันที่หนึ่งเรื่องของความพึงพอใจของผู้มารับบริการในการเจาะเลือดของเราเนี่ยมีความพึงพอใจเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่2ก็คือเรื่องของ turnaround time หรือระยะเวลาการได้ผลแลบนะครับ ซึ่งลดลงมากกว่า 50% นะครับทำให้ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถได้รับผลเร็ว แล้วก็ดูแลรักษาเร็วนะครับ สามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ 3 เลยซึ่งจะ ไม่กล่าวไม่ได้เลยนะครับ ในปัจจุบันก็คือในเรื่องของการลดนะครับการสัมผัสนะครับสิ่งส่งตรวจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้เจาะเองนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ขนส่งสิ่งส่งตรวจต่างๆครับ ซึ่งก็จะลดออกไปได้ทั้งหมดนะครับทำให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของโควิด-19 นะครับ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลดของการสัมผัส สารคัดหลั่งจากผู้ป่วยนะครับ ในทุกกรณีอยู่แล้วนะครับ ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็มีความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้ร่วมมือกับบริษัท PCL Holding จำกัดนะครับ ในการที่ ดำเนินการในเรื่องของ Total Lab Automation ในครั้งนี้ได้สำเร็จครับ